วนตรงนั้นแหละได้
อ้าว มันเห็นผม คน ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับผมนะครับ อยู่กับเกม เกมไรซอน
Dead by Daylight นะครับ
อ่า ใช่ครับ วันนี้ผมก็มาเล่นตัวเป็น The White นะครับ กับ เพื่อนผมอีกคนนึงครับ
อี
ช่อง ซอนเมซ่าห้าห้าบวก ไปกับอียุนจินนะครับ เราก็ กดพร้อมเลยดีกว่า
ในมาคอนเทนต์ป่วนฆาตกรนะครับ
<laughs> แล้วคอยดู
เราจะมาจุกห้าเครื่องให้เพื่อนดู
เย็ดแค่ เอาเลยว่ะซอน
จะได้ห้าเครื่องหรือห้าวิต้องรอชมนะครับ
<laughs> ไปครับกับเกม
อยู่ตรงไหนอะ
ดูอ่ะ เฮ้ยเข้าไปในที่ล็อกเครื่องครับ ผมอยู่กับตัวอะไรวะ ตัวผู้หญิงไงซอนตัวอะไรวะ
ตัวเฟิงหมินกับเคทเดนสัน
ใช่ เออเออแค่เดนสันอะมีรูนนายซอนมีรูนสอง perk ละ
เออเออ ปั่นอยู่ตรงเนิน
เออ กูปั่นอยู่ตรงนี้ มันไปมันไปอีกฝั่งนึงว่ะ จังหวะนี้ก็ปั่นยาวๆไปสิครับ เพื่อนยืนทำไมก็ไม่รู้นะครับ น่าจะหลุด frame rate ตกหรือเปล่า อ๋อ เพื่อนน่าจะมาด้วยกัน แลกไฟฉายกันเฉยเลย
ก็ใช่ ก็ใช่ไงมาด้วยกัน
ไปแล้วครับ
เอ้ยโปรไฟล์ลูกแมวเหมือนกันเหรอ
โอ้โห จังหวะนี้โดนขวานก่อนแน่เลยผมเนี่ย เอาว่ะ รอดมาได้ ปั่นไปได้ยี่สิบเองมั้ง กลับไปดูอ่ะ
ปั่นอยู่ตรงเนิน
เออ ปั่นอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน จะมีรูนนะ มีรูนนะ ปั่นไปเรื่อยๆ
โอเค
เพื่อนเขาอยากจูให้เพื่อนจูโชว์ครับ จังหวะนี้ปาขวานมาแล้ว กดสกิลเช็คอ่ะ
แล้วเพื่อนก็ลากมาเล่นตรงกู
เรียบร้อย
เพื่อนเล่นจุกเด็กกว่าตี
เอาดิ บ้านนี้จุกเด็กสบายๆ เฮ้ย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  เฟิงหมิงแม่งเอาเรื่องว่ะ ไม่ยอมปั่นครับ อ๋อ มี มีรูนมีรูน
เอ้ยโดนไปหนึ่งดอกโดนไปหนึ่งดอก
พวก โดนไปแล้วดอกหนึ่ง
อุ้ยระเบิดเลย
เรียบร้อยไปเลยสามร้อย ตอนนี้เราก็ปั่นยาวๆไปนะครับ เพราะเพื่อนอยากโจ๊ก เราก็ปั่นไปเครื่องหนึ่งเสร็จแล้ว
เพื่อน เดี๋ยวก็ล้มแล้วเพื่อนอ่ะ
เอาอะ ซันบูลลี่เพื่อนว่ะ อ้ากวักมือครับ จังหวะนี้ น่าจะมีตาดำหรือเปล่า
เป็นไงโอเค แล้วมันไม่ปั่นเหรอไอ้เฟิงอ่ะ
ปั่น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 กับผมนะครับ พาเราวิ่งมาเครื่องอีกเนินนึงนะครับ เครื่องนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว น่าจะเป็นสองเครื่องติดโดยการที่แขวนครั้งแรกครับ
เสร็จทันทันเบดเมนต์ไปเนี่ย
เออคือสามร้อยไปอีกหนึ่งที ไปนะครับ จังหวะนี้เราต้องเลือกว่าเราจะไปช่วยเพื่อนหรือเราจะไปปั่นต่อ เพราะเพื่อนน่าจะไปช่วยกัน
เบดเบดเมนต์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 
เบสเมนต้องลงสองคนนะครับ หรือลงคนเดียวก็ได้แล้วแต่ซันจะลงไหมเนี่ย
เนียนอยู่เนียนอยู่
โอเคครับ ผมแยกมาปั่นก่อน พร้อมก็หารูนไปในตัว ผมจะให้เฟิงเหมินกับ
เดินลงไว้
ตอนแมนซ่าลงไปนะครับผมก็จะปั่นไฟน่าจะได้อีกเครื่องหนึ่งเพราะผม เอ้า ไม่ได้เอาเฟืองแดงมาเรียบร้อย
แย่งเฟิง แย่งแย่งเฟิงหมินดึง ติ๊กไฟอย่าเลยเว้ยก็จะดึงเองอะ
ตอนมีสาม perk ละ perk น่าจะ perk กระต่ายอีก perk หนึ่ง perk กระต่ายที่ทำให้ skill check ไว้นะครับ โอ้โหแตกไปแล้ว perk มันได้ผลกับผม
หน้าไปทีครับ
เรียบร้อย
ยังยังยัง
ห้าสิบแล้วห้าสิบแล้ว
โอ้ย hitbox
นอนดมยาไปครับจังหวะห้าวิ
เกินละเกินละ
อ๋อเกินแล้วเกินแล้วห้าไปห้าไป เออ รูนแตกแล้วจังหวะนี้สบายแล้วสิพี่แต่รูนยังไม่หายเลยข้างๆอุ้ย
ไอ้เฟิงหมินมันมันมีดึงฮุกเองแน่เลย
มัวแต่พูด จังหวะนี้ เออเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงเพื่อนน่าจะติ๊กไฟแบบอย่าอ่านไฟเลยปั๊มแต้มก่อนปั๊มแต้มก่อนอะไรประมาณนี้ได้เค้กสี่ก้อนอะไรประมาณนี้ อ่ะฮะเสร็จไปอีกหนึ่งครับ
ไวจัด
เจอกับกระต่ายเฟิงหมินเอาไปกินแล้วไม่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 อยู่กับผมนะครับจังหวะนี้หนึ่งขวานไปแล้ว น่าจะโดนตีฟรีไปแล้วจังหวะนี้อ่า อ่าสองขวานไปแล้วจังหวะนี้ โอ้โหโดนแล้วจะแบบ โอ้โหผมวิ่งมาช็อตนี้ก็เหมือนฆ่าตัวตาย
ยังไม่ฮิวให้ด้วยวะแต่ไม่เป็นไรมีกระเป๋าฮิว
เอ้า นี่ขวานหมดกำลังเหรอ ผมไม่ได้ดูอ่ะผมไม่มีไดโอ้ยสวย
ฉายเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ไดฮาร์ดผมหายอ่ะเมื่อกี้อ่ะ โอ้ยผมไดฮาร์ดแล้วโอ้โหแล้วผมก็โดนต่อ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
เรียบร้อย ผมงงมากเลยเมื่อกี้ทำไมไดฮาร์ดผมไม่ติด แต่เพื่อนมาฉายผมไม่ทันเนี่ยจังหวะสองผมไม่ได้ไปพับไม้เลยมันน่าจะโดนตันแป๊บเดียว
คำสาปกระต่ายสาวยังอยู่อ่ะ
จบเลย ใช่
เปิร์ก
รูนก็อยู่โอ้ขวานไปแล้วหนึ่งขวาน
รุนแตกไปแล้ว
ครับจังหวะนี้ อ๋อฮะ เพื่อนโดนแล้วเพื่อนน่าจะฉีกมาไม่น่าจะเอาผมนะครับ ปั่นในบ้านใหญ่ดีกว่าไอ้บ้านใหญ่ไม่มีเครื่องว่ะ
ไปจุกเด็กกันดิบ้านใหญ่อะ
มันเปิดประตูไปแล้วตอน หาอะไรทำก่อน
ไม่มันมีอีกฝั่งหนึ่งไงหน้าต่างเปิดปะล่ะไอ้ฝั่งที่ตู้เรียงกันอ่ะ
โอ้โหเพื่อนลากมาวะ
อะไรเขาเขาเรียกจุกเด็กตรงนั้นอ่ะ ที่มีมีตู้เรียงกันแล้วมีหน้าต่างนั่นแหละวนตรงนั้นแหละได้
อ้า มันเห็นผม คน ได้ นั่นไงทำไมผมไม่ได้หาดอะเอาจริงจังหวะเมื่อกี้ผมกดได้แต่ผมไม่กดอะ
ตรงนั้นไม่ใช่ไม่ใช่จุกนั้นอีกทางนึง ตรงข้าม
เอาโหเก็บขวานละจังหวะนี้
เสร็จอีกเครื่องหนึ่ง
ไม่เป็นไรฮะ เหมือนมาโยนเกมอะ แต่ผมน่าจะรอดนะตอนนี้เพราะเพื่อนผมดี หวังพึ่งเพื่อนอย่างเดียว สเต็ปผม จุกไม่คม นอนดมยาก
ให้เข็มไปแล้วล่ะไอ้เวน
อ้าวเรียบร้อย
เพื่อนแม่งมึนจัดเลย กูกดผิดไง กลายเป็นให้เข็มมันแล้วแม่งก็ยืนฮิวอยู่งั้นแหละเพื่อน มึนชิบหายเลย ไปให้ไอ้มันดึงมา
เรียบร้อยครับถ้าเพื่อนดึงไม่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะมี Borrowed Time ไหม ปั่นมาสี่เครื่องรูนยังหาไม่เจอเลยว่าสร้าง
ลุ้นแตกไปแล้ว
เฮ้ย เพื่อนไม่ฮิวอ่ะเพื่อนฮิวอ่ะ ผมเฟสสองแล้วนะผมจะตายไม่ได้อีกแล้วงี้ผมต้องไปแอบ สเต็ปเนียน เหมือนเรียนมา อ๋อโหฮิวแตกไปหนึ่งจังหวะ
เครื่องเดียว ไอ้นี่ไงมัน skill check มันขึ้นเร็วมากเลย
เออใช่ใช่ เท่ากับมันต้องมีโทเทมไฟสองอันใช่ปะ
ก็ใช่ไงเหลือคำสาปก็ตายสาวอันนึงไงที่ skill check ขึ้นไว้
อ้าวแล้ว rune หายแล้วเหรอ
หายไปแล้ว
อ๋อ
อืมได้ไฟฉายครับ
แล้วอีก perk หนึ่ง perk อะไรวะ No One เหรอ เรียบร้อย ผมได้ยินเสียงกระต่ายครับบ้านฟ้าเล่นไปยัง
นี่ไงหรอไอ้ติ๋มวิ่งผ่านโทเทมได้ไงเนี่ย
ไหน เจ้าแม่โทเทมไฟวะ
ไม่รู้อ่ะไอ้ตีปิงกูขึ้นอ่ะเป็นท่าแกะโทเทมอยู่เนี่ย
กูเคยแกะโทเทมแล้วโทเทมไม่ออก
ดูดิตัวกูอะ
ความปิง เรียบร้อยซอนไม่มีใครไปดึงเพื่อนไม่ได้ไปดึง
ปิงขึ้นอ่ะ
ไอ้ซอนไปดึงเพื่อน
โอ้ยปิงขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ไอ้ซอนบอกให้ไปดึงเพื่อน
ขยับไม่ได้ปิงขึ้น มันดึงไม่ได้ปิงมันขึ้น
ไอ้ห่าวิ่งติด
ติ
อ่ะหนึ่งขวาน
ค้างเลยติ
สองขวานโอ้โหทำไมโดนวะ เรียบร้อยครับจังหวะนี้เพื่อนแตกครับ เพื่อนแตกสองคนแล้วเพื่อนน่าจะด่าเราอยู่ เราฮิวตัวเองก่อนนะครับจังหวะนี้
ตีปิงขึ้นอ่ะ
เพื่อนคิดว่าเฟืองหวินน่าจะมี
หายแล้วปิงหายแล้ว
ดึงฮุกเองครับ ดูฆาตกรมันใช้ปิงวะ ฆาตกรน่าจะโซนแล้วตอนนี้ ไอ้สัตว์มึงอยู่บนเนินใช่ปะ
เข้า ไหนกูอยู่นี่ ตีมันอยู่ตรงนั้นอ่ะตรงที่มึงไปอ่ะ อย่าให้มันเห็นมึงนะ
ไอ้ห่าเอ้ยแม่งอยู่บนเนิน ซอนแม่งเฝ้าคนเลยว่ะ ไม่ซอนใครเอาไอ้นี่มา อะไรวะ หนึ่งขวาน ซอนเดี๋ยวกูลากออกมา สองขวาน
โอ้ยโดน
เรียบร้อยโอ้โหซอนแม่งกลับหากูอ่ะ อุ้ยทำไมมันโดนวะสามขวาน
เฮ้ยเครื่องจะเสร็จแล้วนี่กูติดเลย
อ้าผ่านหน้าผมไปแล้วจังหวะเมื่อกี้ ซอนดึงได้ดึงได้ดึงได้ ซอนดึงได้ดึงได้
ปั่นอยู่
สามขวานห้าขวานหมดกำลัง ซอนในห่าเอ้ยไม่ทัน
มันมันกลับมาปะน่ะ
ไม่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  อยู่กูไล่ผมไล่ผมไล่ผม อ๋อขวานหมดกำลังนี่เอง ฮิวก่อนฮิวก่อน โลกจัดจัดเลยครับ
เสียง เสียงมันอยู่ใกล้กูอะแต่ตัวอยู่ไหนไม่รู้อะ
อ๋อ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ไม่ไม่ฮิวฮิวตัวเองอยู่โกดังใหญ่ ประตูนี้ไม่มีประตูกูมันไม่น่าจะอยู่เพราะเสียงไม่อยู่
กูกูกูอยู่ตรงลึกอะ
มีกุญแจเปิดหากุญแจเจอปะล่ะ เห็นท่อเกิดบ้านเล็กอะ
ที่มันอยู่ตรงกู
เรียบร้อย ตอนจุกไปเดี๋ยวเปิดประตูให้ แอด
อุ้ยโอ้โหเรียบร้อย
เยี่ยว โดนขวานเหรอโดนขวานโดนตี
เออตอนพับไม้แล้วโดนขวาน
ต้องเปิดเพลงซุปเปอร์สยามยา เพลงยา ไอ้อันนั้นมันเพลงไอ้นี่ดีกว่า คนละเพลงนะครับ เรามากันเป็นครอบครัวเนอะ สะกดคำว่า family อ่ะกดเป็นไหม
เนียนมาเนียนมาเนียนมา
สระแอฟอฟ้าไอ้ฟอฟ้า ฟอฟันฟอม้า
ดีวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยมันมันไปอยู่ตรงกลางแล้ว
มาครับ จังหวะนี้เพื่อนบอก running running I am running quickly
มันไปประตู ตรง ตรงประตูนู้นไม่ใช่ประตูมึง มาเลยมาเลยตรงมาเลยมันไม่ได้เฝ้า
มันไม่เฝ้าอะไรกูอยู่กับมันเนี่ย
มันอยู่กลางสนามนะ
เออ
มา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 จะหมดแล้ว
เอ๊ะ ทันไหมจังหวะนี้
ขอแค่ดึง
เรียบร้อยเปิดประตู
เลยครับ พ่อหนุ่มโบโรประตูนู้นเปิดแล้วใช่ปะไม่ได้อ้อมไปประตูนู้น
ใช่ใช่เปิดสองประตูประตูอีกฝั่งหนึ่งเก้าเก้า
อ่ะสรุปไอ้ตัวนั้นตาย
ใช่ใช่
อะไรของมันนั่นอ่ะ
ผมจะรอดไหมดูจังหวะนี้ ว่าสติผมครบกับสตังค์ไหม
มึงออกประตูไหนอ่ะ
เอาประตูที่มันเปิด โอ้ยไม่เห็นผมไหม ตอนกูออกเลยนะ
ไปออกเลย
ไอ้เจ้าโอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้ยไอ้ตีเออประตูไม่ทัน
ทันปะ แทงหลังอ่ะ มีปะ
มันไม่อุ้ม
จริงเหรอ
แต่มีลูกเองอยู่
โอเคโอเคโอเครอก่อนรอก่อนเดี๋ยวรอให้
เอออย่าพึ่งอย่าพึ่ง
จะรอจะให้กูออกแล้วมันอุ้มมึงหรือว่าจะลุกเองแล้วกัน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันกำลังเดินวนๆอยู่ กูรอลุกเองแล้วเปิดประตูประตูแม่งยังไม่เปิดนี่แหละที่เสียตรงเนี้ย
เก้าเก้ากูเปิดไว้เก้าเก้ารอดไหม family ว่ะ เรียกร้องความสนใจอยู่
มันง้างขวานะกูลุกขึ้นมาก็โดนเลยอ่ะ
ไง
เออ
ดูดิช่วยได้ขนาดไหนวะ
เดี๋ยวรอมันเดินไปไกลๆก่อน ตีล่อไว้ตีล่อไว้ตีล่อไว้เดี๋ยวกูลุกเอง
เออรออยู่
รอให้มันเห็นตัว
อ่า แล้วเปิดประตูไม่ได้
ไม่โดนอ่ะกดไม่โดน
<laughs> จังหวะนี้ก็ลาก่อน
ประตูมึงอะกดประตูไม่โดนไงมันปาขวานพอดีอะ
อ่ะ
ออกเลยออกเลย
โอ้ยผมโดนฟัน เพื่อนๆ ผมต้องลาก่อนแล้วครับจังหวะนี้ไปกันแล้ว
เดทเลย
see you again next time too.
<laughs>